สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาแกะพัสดุชิ้นใหญ่เลยค่ะปอยสั่งซื้อเก้าอี้มานะคะ เป็นเก้าอี้สไตล์สแกนดิเนเวียน เป็นแนวมินิมอลน่ารักน่ารักค่ะ เก้าอี้ตัวนี้ราคา หกร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ มาแกะดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ปอยสั่งซื้อมาเป็นเก้าอี้สีขาวแบบนี้นะคะ ด้านในกล่องก็จะมีตัวที่นั่งของเก้าอี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีขาเก้าอี้ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นขาเก้าอี้ไม้สี่อันนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นน็อตค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะคะ มาดูในถุงใส่น็อตกันนะคะ จะมีหกเหลี่ยมมาให้หนึ่งอันค่ะ แล้วก็มีน็อตแบบนี้มาให้แปดตัวนะคะ แล้วก็วงแหวนแบบนี้แปดอันค่ะ สำหรับขาเก้าอี้จะมีให้มาสองแบบนะคะ มีที่เขียนเบอร์สอง สองอัน แล้วก็เบอร์สาม สองอันค่ะ ตัวที่เป็นเบอร์สองจะยาวกว่าเบอร์สามเล็กน้อยนะคะ คิดว่าเบอร์สองน่าจะเป็นขาเก้าอี้ด้านหน้า แล้วก็เบอร์สามเป็นขาเก้าอี้ด้านหลังค่ะ ส่วนตัวเก้าอี้ก็หุ้มพลาสติกมาโอเคเลยนะคะ ลองแกะออกมาดูค่ะ ตัวพลาสติกจะเป็นพลาสติกแบบหนานะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะเริ่มต่อขาเก้าอี้เลยนะคะ เป็นเบอร์สองอันนี้นะคะ ต่อที่ขาเก้าอี้ด้านหน้าค่ะ นี่ค่ะ รูของน็อตจะตรงกับรูของช่องที่ตัวเก้าอี้นะคะ แล้วก็สวมวงแหวนที่ตัวน็อตค่ะ แล้วก็เสียบลงไปให้ตรงช่องนะคะ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมไขเลยค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำให้ครบสี่ข้างเลยค่ะ นี่ค่ะ ขาด้านหน้าสองข้างเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็เป็นขาด้านหลังค่ะ เป็นเบอร์สามอันนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ขาเก้าอี้ครบสี่ข้างแล้วนะคะ ลองตั้งขึ้นมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ต่อออกมาแล้วก็ดูน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นเก้าอี้สีขาวค่ะ เป็นไม้สีบีชค่ะ ดูมินิมอลน่าใช้มากๆเลยนะคะ ตัวขาก็แข็งแรงค่ะ ไม่มีขยโยกขยเยกเลยนะคะ แข็งแรงมั่นคงดีมากๆค่ะ เก้าอี้ตัวนี้ดูเข้ากับโต๊ะอิเกียลินมูนที่ปอยใช้อยู่ได้ดีเลยค่ะ ปอยลองนั่งดูแล้วก็นั่งสบายนะคะ ตัวพนักพิงรับกับหลังได้ดีเลยค่ะ สรุปแล้วก็เป็นเก้าอี้ที่น่ารักแล้วก็คุ้มค่ากับราคามากๆเลยนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ